อ่า
แม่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  แม่ลงมาดิแม่
อ่า อ่าอ่าแบ่งแบ่งไปกันป่ะเออ เออแบ่งแบ่งกันนะ เออแบ่งแบ่งกัน อ่า แบ่งแบ่ง อ่า อ่าลงมาลงมา
มา ลงมาอีก
เออ
ไม่ปี
ลงมาเลยอีก
เออเออ มามามา อ่า มามาเอาเนี่ย
แล้วก็น้ำ น้ำมัน
กินกัน มีอีกมีอีก เออเอาไปหมดเลย ยังมีอีก
เราเรียกแต่ค่อย เลือกเป็นไงบ้าง
เออ อ่า มีถุงใส่ไหม เดี๋ยวหาถุงใส่ อ่านี่ถุงใส่ เอาไปกินที่บ้านป่ะ
หมด
อ่า นะเอามาชุบเปอร์นะ เออเอามาชุบเปอร์